สวัสดีค่ะ ฉันนางธันวานามศรีครูชำนาญการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาทาม สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลป่าไร่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำสื่อนะคะสื่อมหัศจรรย์ป้องกันโควิดนะคะก็คือหัวหุ่นมหัศจรรย์หุ่นชิ้นนี้นะคะหุ่นชิ้นนี้ทำแล้วดูเหมือน มีราคานะคะมากด้วยคุณค่านะคะก็คือทำมาจากเศษกระดาษนะคะจากเศษวัสดุเหลือใช้นะคะเศษวัสดุเหลือใช้ก็คืออันนี้ค่ะก็คือกระดาษนี่แหละค่ะกระดาษที่เราไม่ใช้แล้วนะคะค่ะเพราะในโลกปัจจุบันนี้นะคะกระดาษเป็นปัญหานะคะที่ ใช้มากในสำนักงานในโรงเรียนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กถ้าเราใช้ทั้งสองด้านแล้วนะคะสองด้านแบบนี้แล้วเราก็ไม่ได้ใช้อีกนะคะเราก็นำมาผลิตหัวหุ่นนะคะหัวหุ่นชิ้นนี้นะคะหัวหุ่นชิ้นนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือทำเสร็จแล้วนะคะได้พัฒนาเด็กทั้ง4ด้านนะคะแล้วก็ทั้ง6กิจกรรมหลักของด้านปฐมวัยนะคะด้านปฐมวัยนะคะก็คือ เป็นสื่อที่คงทนนะคะชิ้นใหญ่ สวยงามนะคะเด็กให้ความสนใจนะคะก็ เป็นหัวหุ่นมหัศจรรย์นะคะค่ะสำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ และแป๊บนึงนะคะรอสักครู่ ใส่เอวไว้รอค่ะใส่เอวไว้รอ ขยับขยับขยับ ขยับ ซ้ายและขวา ใส่เอวไป มา พวกเราก็ได้ เลิกใจ กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดทั้งซ้ายและขวา ยักไหล่ ไป มาพวกเราก็ สบายใจ สะบัดสะบัด สะบัด สะบัดมือซ้ายมือขวา โบกมือไป มาแล้วเราจะ ท่า สบายใจ ขยับขยับขยับ ขยับทั้งซ้ายและขวา สายเอว ไป มา และเราก็ร่าเริงใจ กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดทั้งซ้ายทั้งขวา ยักไหล่ ไป มา พวกเราก็ สบายใจ สะบัดสะบัด สะบัดมือซ้ายมือขวา โบกมือไป มาแล้วเราทำท่า สวัสดี โบกมือไป มาแล้วเราทำท่า สวัสดี สวยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวยค่ะ สวัสดีค่ะ